เผยข้อมูล OnePlus 8T อาจเลิกใช้จอโค้ง กล้องหลังเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล รองรับวิดีโอ 8K คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ เผยข้อมูล OnePlus 8T อาจเลิกใช้จอโค้ง กล้องหลังเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล รองรับวิดีโอ 8K คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ เรียกว่าเป็นเรื่องปกติครับที่ทาง OnePlus จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนระดับเรือธงด้วยกันทั้งหมด 2 รอบด้วยกันครับ คือรอบต้นปีและรอบปลายปีครับ ที่จะเปิดตัวรุ่นอัปเกรดนั่นเองครับ โดยเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาทาง OnePlus ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนตระกูล OnePlus 8 Series ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในซีรีส์นี้มี 2 รุ่น และก็มีจุดเด่นที่หน้าจอแสดงผลขอบโค้งแบบเจาะรูเหมือนกันทั้ง 2 รุ่นเลยครับ แต่ล่าสุดครับดูเหมือนว่าในรุ่นที่เตรียมจะเปิดตัวช่วงปลายปีนี้ อย่าง OnePlus 8T อาจจะไม่มีจอโค้งอีกก็เป็นได้ครับ โดยมีข้อมูลถูกเปิดเผยจากผู้ใช้งานในเว็บไซต์ XDA Developer และแหล่งข่าวอย่าง some_random_username ที่ได้แกะไฟล์อัปเดตระบบปฏิบัติการ Oxygen OS 11 Beta 4 จึงได้พบจุดที่น่าสนใจหลายอย่างครับ เกี่ยวกับสมาร์ทโฟน OnePlus 8T รุ่นใหม่ ทั้งเรื่องการถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดระดับ 8K ซึ่งเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่สมาร์ทโฟน OnePlus ยังไม่เคยมีครับ รวมถึงกล้องหลังครับที่มีความละเอียดสูงสุด 64 ล้านพิกเซลด้วยครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือในหน้าแอป Setting ของระบบปฏิบัติการเวอร์ชันใหม่นี้ มีภาพของสมาร์ทโฟน OnePlus 8T ปรากฏอยู่ด้วยครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่นนี้มีหน้าจอแสดงผลแบบเจาะรูคล้ายกับ OnePlus 8 Series แต่ขอบจอด้านข้างจะไม่โค้งมนลงไปยังเฟรมด้านข้างนะครับ ซึ่งคล้ายกับรุ่น OnePlus Nord ส่วนการวางปุ่มต่างๆ ยังคล้ายกับรุ่นเดิมครับ คือ ปุ่มปรับระดับเสียงที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ และปุ่ม power กับปุ่ม alert slider ที่อยู่ทางด้านขวามือครับ แต่ข้อมูลที่เผยมานี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ